สบายดีทุกคนพยโยกหนานี่เมื่อนี้บอดด้ลูกสายม,มาเด้มากินอันนี้น้ำกันน้ำหมอน,นี่เป็นยังนี้หมอนแล้วกินเปิดไฟกันมืดมืดเลี้ยม <c oughs> <c oughs> มือนี <ans> ้ผู้ผู้แฮนฟัมเรียมเรียมปะฮะแมแฮนฟัมมันบอกมือนี้ผมบอนมอนมงไปซอกมงบไปเบิรงเด็กน้อยนะก่อน h a p p y Birthday to you ่ารเอม Happy Birthday วะนี่แม่ บังหนังเดี๋ยนี้แม่นะลูกบังหนังสมองเอะหนยู่ทีวีะะแคเบ้นมามาเปล่าเคกเซลาเบน้ำเจสเนยาเขาบองบงไหมยอนี่ว่าันนี้ใ่ไอีมวะาวฮาวันอาทรีเฮ้ย n yeah. e เบ้นจะปีละเบ่นี l e v e เจเส้นจะปีละเ o d อะไรอยู่ thirteen สิบปีลูกซชายไขอยมือนี้เป็นสิบสามปีเด้อไปนั่งน้ำมูะมำไมไม่เห็นยูทูบวะามีตัดออกได้บอกมเป็นยังไงตัดออกตัดออกน้ออะไรบ้าตออกน้อเซนโดเซนอะ้อสายเปิดไล้เนาะโอ้ย้ยโอ้ยอันนี้นะู ูเก็บจนวันเสียหมดเอาขอัตูปมาันม่งให้ลอเก a r e s o m e o e t h is it so hard? ย e a h he he s a d forty five i t o w s not บางคนเป็นสโมงยังมีมันเยนในโลกอยู่นอกนะบงได้บงได้้อยในลก อยามากินไหมลูกซูชิบอกแค่ไหนพิซซ่าขึ้นน้ำมาเลยสโดนาเผถเค้กน่มันบอกเราจารไมมเอาจามาเดีไปทีวีกด้ไมลมให้ไอซตัวหนึ่งไปอาเดียวเ if you go straight past applebee กินน้ำกันได้อพอาวีออาหารนี้กนไก่ต้มน้ำปลาอ,น,นะอนี่มันพอกอันเใส่เป็ดเครื่องในเป็ดอหาีอไิ้นน้ำนนแข็ย้อนซื้อข้กโดดเถ้าพิซซ่าซูชิซูชิเซซูชิซูชิซูชิโอ้โเรื่องกินอย่างได้แล้วแบบนี้นนะ Where you get that from มามากินไหมรูกไหมาพิซซ่าเแป๊บนึงิิริสตไม่เอาไม่เอาชอบสเต็กของด็ซหาหมอเนีเอาไปมอมอ่ครับเรีบซ้อนเร้ยออเอย่อถอยอ๋อเฮเรียมนึง เฮ้ยนี <twe aking> ่เอาแล้ววันนี้ฮะนี่เอาแล้วฮะเนี่ยอเนี่เียได้เโลอีี้ You didn't eat fish? Like, is there no... I won't die. <laughs> you won't die if you eat fish? Is or something? Mm-hmm. <laughs> he gets hyped. Chris, Mom said. Benadryl? Do you have Benadryl? No, that's not We don't have Eva's medical oh. bag. Oh, there's <laughs> food. Yeah, you're paying Santa. Oh, you're paying Santa. You, you, you eat sushi? มึงรู้อาจารย์อาจารย์ตำเแี้วอ่ะนะเนี่ยาาล่ะสามแก้วอ่ะพุ่งใส่น้ำปลาเนี่ยแซ่บๆด้อมึงาไหมกุ้งมีบแบบพค่แดงแซ่บแบบพค่เขียวก็แซบแบบันขนาดกุ้งแซนน้ำปลาเอาแล้วมมขาวพิซซ่าอยู่สบายอื่มมากกว่าสี่ชินชิบชิบชิบบไปนะเขาแกล้ง <c oughs> ไปค่อยๆแก้งไปน้ำเนาะ ผ่มางามอไเนี่ยอไมงามไปลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่ลูไผ่เสียงไม่ได้ยินแต่เสียงเนาะเปนังพี่เกอยู่ทุกคนแล้วก็หูวายอยู่อ่า่เห็นหรอบกเลี่ยมเนี่ยนันไปใส่แล้วบกเลี่ยมมันเห็นซ้ำไปใสล้วบันเน้นน้อยนั้นเห็นซ้ำแท้มันเน้น้อยเนี่เฮ้เลี่ยม เขาใกล้ในชนี่ป้อนมันเรียมยาเสพตามดามันกินี่กายมันกินทั้งหายนอาจารย์เล็ดกุ้งแซนน้ำปลาอยู่บนอาจารย์หรือคนสวนน่ะนั่นน่ะฮะ <c oughs> เป็นอาจารย์หรือเป็นคนสวนทุกเนเดอร,ร,รสด หน่ามานะไข่แล้วน้ามาเดอ้อนี่กุ้งแซนนด์ป่าจุเจ้าเขียวบะทีบเขียวว่ามันสวนพักไข่ไปลุง,งนะเฟซบุ๊<ต>กมานะเนี่ยสองจานเลยเออเออมานี่ทิบเซน่ะขาแม่โอ้โหแข็งแข็งเนียตัวไส่คานเอาเลยนะโยงต๊กแซตีนเดี๋ยวี <c oughs> ่พูดเป็นโต๊กแซค่ะโต๊กแซตีนยุ่งเลย เมื่อนีนาจะมาตัดผมผมเนาพี่งไงนี่คุณน่ะคุณน่ะเขามาขยับยับแบบท้สรเลยจนี่ยกเอหลงยิ้มี่แห้งนี่นี่ไปใช้ไอวนี่

ก็มีทุกคนได้ยู่ไหนปวกลางระบาดแสบแสบแสโอ้แสบแสบก็นั่นแหละมันเย็นแลก็ทำเย็เย็นเย็นเยน้ำลวกไก่มามามันร้อนนะออกน้มาใส่นะมีอะไรโอ๊ยทำไง น้ำาแนันทุกคร e นั่นไม่นั่นแะมันไปดึงเงินนั่นต้นขี้มดเขาตูดเำใ้เราเงียบตกี้หกลต้แต้ยาเรายันน้ำตาลนสมอตูกเป็นยังหรอวานนานปวดปวดปวดจังนานมากบ้าวันบอกอันี้เลเฮ้เขียวหันเขียนีตลอดนะนักเล่นน้อยอรอ่ะ แต่การใชนจอยแกนมาจเอาบอยใสนมาใน้อเหเอาวะหัวาวอรเนาะผู้ใดนั่งเล่นน้อยเดียวาองเาอยืยืมันมีนมีอยู่ยังไงบ้มันมีกวหนึ่ใบกวหนึ่งบเป็นราวสปาเป็นนึ่ใบอ้หางมียวขขรอ้าสิบเขาแงามเนี่ยต่น้ำกก่อืมเาี่ยวเอาลที เอ้าบอกเี๋ยวกินอะไรกั่งก็อะไร่ะเอกแบบเก็บโอ้แต่พอทเราะไปะาน่เองเาเนี่ยมัน้หนาเนาะนหนาเมพร้อมมาเาบเก็บนั้นไ่ได้หนาไปู้นยคุ้งแจ้น้ำป่าเด้อพี่เ้ากิน

พีซซ <ork ork senate> <sh arp> <k att> ่ามาแลัวพิซซ่ามาแล้วนะออเดอร์ก่อนสมมติจะข้าสามสิบข้าเลยทีเดียว แบบพิซซ่ามาถานเบลเทิมเลยเห็นไปไปทั้งรอบที่ชื่อมนเลยเออนี่เลยนี่เลยต่อนาใครฮะจิ๊บค่ะแล้วก n มา

so much now oh my god yeah. <gasps> Sorry. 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 Eva okay, you're gonna have a slice of pizza or you're not gonna have any cake i yeah.

first <laughs> yeah okay. Me and Anthony Cucum. Oh my god. Oh my god, he's <laughs> so big. Is he more picky now? Now that he's a bit older, yeah. <laughs> <laughs> yeah, but he still likes <laughs> meat. Is it good? Is it good?